สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่งานรีโนเวท
ครับ
นะครับ เป็นทีมรีโนเวทของเรานะครับ
อืม
อันนี้เป็นหน้างานรีโนเวทบ้านกี่ชั้น
สี่ชั้นครับ
สี่ชั้น ใช่ แล้วตอนนี้เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับ
ก็เลยจะพามา home tour ดูถูกปะโอเคว่าเราทำอะไรส่วนไหนไปบ้าง
ใช่ อืม
ก็เดี๋ยวจะให้ อิงสถาปนิกเรากับพี่ต่อครับมาอธิบายงานในส่วนต่างๆรวมไปถึงเราดูเรื่องของงบประมาณ
ครับ ครับ ครับผม อืม
รายละเอียดของงานระยะเวลาด้วยเดี๋ยวเราจะอธิบายให้หมดเลยวันนี้
ครับ ครับ โอเคเลย
ถ้าพร้อมแล้วลุยเลยฮะ
ครับ
เชิญครับ ตรงเนี้ยทำอะไรบ้าง
ค่ะ อันนี้เราของลูกค้าก็คือเรามีการปรับโซนหน้าบ้าน ทำที่จอดรถใหม่ ทำโซนหน้าบ้านใหม่ แล้วก็ทำทางเข้าใหม่ด้วย
เดิมของเดิมเนี่ยมันเป็นยังไงตรงนี้
เป็นบ่อน้ำเล็ก
โอเคมันเป็น step เหมือนเป็นชานพักด้านนอกแต่เดิมก็คือต้องเดินเข้ามาแล้วก็ขึ้นบันไดมาเป็น
ๆใช่ ใช่
ใช่
ชานพักด้านนอกแล้วก็ตรงนี้เป็นเป็นบ่อน้ำโอเคแล้วก็
ใช่ทีนี้ลูกค้าก็เลยอยากได้แบบเดินง่ายๆสบาย แล้วก็แบบไม่ต้องมีโซนที่ที่เคยมีอยู่ก่อนหน้านี้ก็คือให้เป็นทางเข้าบ้านทางเรียบไปเลย
อืมโอเค
ซึ่งระดับของมันก็จะเป็นลักษณะนี้ก็คือมีที่จอดรถหนึ่งคัน
อันนี้ก็รถรถจอดขึ้นได้
แล้วก็ใช่ ใช่ค่ะรถจอดขึ้นได้
เดิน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 มาดูพี่ต่อพื้นเป็นยังไงนี่นี่อะไรเนี่ยยางมะตอยเหรอ
ใช่ละ
อ๋อสายล้าง
สายล้างสีดำด้วย
สายล้างสีดำ อ๋อเวลาเราจะทำที่จอดรถนี่เราต้องคำนึงถึงอะไรบ้าง
ก็ต้องความสูงนะเหมือนบ้านเดิมจะสูงเนาะเราก็กดระดับตรงนี้ลงเพราะว่าของเดิมสูงแล้วรถขึ้นไม่ได้
เป็นติดท้องเหรอ
ใช่
ใช่ค่ะ เพราะว่าโซนด้านหน้ามันจะกระชั้นชิดไปหน่อย เราก็เลยปรับระดับจะได้แบบจอดรถด้านในได้ค่ะ
อันนี้ก็คือจอดได้หนึ่งคัน
ใช่ค่ะ
ใช่
แล้วก็เหมือนกับตอนแรกเข้าได้ประตูเดียวอันนี้ก็คือเรารื้อรื้อสวนตรงนั้นออกแล้วก็ทำเป็นทาง่เข้าอีกสองสองทางเป็นทางคน่เดิน
ใช ใช
แล้วก็
ใช่
ทางรถเข้า
อย่างที่นี่ก็ที่เคยแจ้งเลยเนาะเราเดินระบบไฟใหม่ทั้งหลัง
นี่ก็คือเดินไฟใหม่หมดเลย
อืมก็ทาสีใหม่ทั้งหลัง
เดิน
นี่ระแนงเพดาน ทำใหม่หมด
ก็ทำใหม่หมดเลยค่ะโซนด้านหน้าเนี่ยเปลี่ยนโฉมใหม่ทั้งหมดเลย
รวมถึงกำแพงข้างๆนี้ด้วย
รวมถึงกำแพงด้านข้างด้วยค่ะใช่
เป็นอิฐบล็อก นี่อิฐบล็อก
ใช่ลายก็ request จากลูกค้า
มีส่วนไหนบ้างที่ที่ลูกค้าจัดซื้อเข้ามาเอง
ประตูรั้วครับ
ประตูรั้วอันนี้คือคือลูกค้าจัดซื้อเข้ามาเอง ไปงั้นเข้าไปดูข้างใน
ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลย
ก็แต่ตรงนี้ก็คือเปลี่ยนใหม่หมดประตูเปลี่ยน
ใช่ค่ะประตูเปลี่ยนใหม่ลูกค้าอันนี้ลูกค้าเป็นคนจัดหาเองค่ะ
ระดับพื้นก็เปลี่ยน
ใช่
เปลี่ยนตอนแรกเป็นยังไงนะ
ตอนแรกพื้นจะเป็นระดับขึ้นขึ้นลงลง
step สูง
สูงกว่านี้
ใช่สูงกว่านี้เราก็มีการปรับระดับให้ลดลงเพื่อให้ง่ายต่อการเดินขึ้นของลูกค้า
เพราะว่าตอนแรกเหมือนกับเข้าบ้านมาปุ๊บเดินขึ้นมาสูงเลยแล้วพอไปถึงกลางบ้านมันมี step ลงอันนี้คือปรับ
ใช่
เรียบยาวไปเลย
ใช่ปรับระดับใหม่ ก็ทำให้เอ่อชั้นหนึ่งของเราเนี่ยมีฝ้าที่สูงขึ้น
ประตูเราติดให้
ประตูเราเว้นช่องอันนี้ก็เป็นของลูกค้าจัดหามาให้
อ๋อ มันเป็นประตูไฟฟ้านี่เราเข้ามานี่เขากดเปิดประตูให้เราจากออนไลน์มาเลยนะ
ใช่ลูกค้าเปิดให้เราเลย
ดีมากอ่ะเข้ามาตรงนี้อันนี้
เป็นตู้เดิมที่เจ้าของบ้านอยากเก็บไว้ตั้งแต่แรกเลยเป็นความ
เออเขาจะถอดออกไปก่อนแล้วก็มาติดตั้งใหม่จะมีทางคุยกับทางอิงว่าจะติดตั้งตำแหน่งไหนอิงก็จะเว้นที่เอาไว้ให้แล้วก็ดูเรื่องของรูปแบบ ว่าเป็นยังไงเงี้ยค่ะ
เหมือนมันมีสองตู้นะตู้ไม้
มีด้านหลัง
ก็เก็บไว้ทั้งสองตู้เลย
ด้านหลังตัว
ใช่
อ่ะเดี๋ยวเราเดินไปดูกันต่อนี่ไงอีกตู้นึงอยู่ตรงนี้
อันนี้ก็จะเป็นตู้ไม้ที่ลูกค้า request ว่าโอเคเขาจะเก็บอันนี้ไว้แล้วก็ลูกค้าก็จะมีการปรับแบบนิดนึงในเรื่องของตู้อะไรเงี้ยก็เรา mark ตำแหน่งไว้ให้ว่าตำแหน่งไหนวางตรงไหนอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนตรงโถงหน้าบ้านเนาะโถงกลางบ้านก็จะมีมุมโซฟาแล้วก็เป็นโถงเรามีการปรับลดระดับลงไปก็ทำให้ห้องดูโปร่งเลย
ตรงฝ้านี่เราทำอะไรกับมันวะพี่จ๋า
ทำใหม่หมดเลยครับบ้านหลังนี้ทำใหม่หมดเลย ก็คือรื้อทำใหม่หมดเลย
โซนต่อไปก็เป็นโซนทางเข้าห้องครัวก็ลูกค้าก็อยากให้มีความมินิมอลหน่อยก็เลยทำให้ประตูตรงเนี้ยกลายเป็นบานโค้งเพื่อให้ห้องตัวนี้ดูแบบมินิมอลขึ้น
ไฟนี่คือเราทำใหม่หมดเลย
ใหม่หมดเลย
ปลั๊กทุกอย่างเปลี่ยนใหม่หมดเลย
ใหม่หมดเลย ใหม่หมด
ระบบน้ำอ่ะ
น้ำก็ใหม่หมด
ใหม่หมดทั้งหลังเลย
อ๋อคือเรียกว่ารื้อระบบน้ำระบบไฟใหม่เลย
ท่อน้ำดีท่อน้ำทิ้งคือของใหม่หมดเลย ย้ายตำแหน่งเดินใหม่หมด
โอเคมาค่ะ เอาน้ำสักแก้วไหมคะพี่ต่อ <laughs> มุมนี้ก็จะเป็นเอ่อมุมโซนครัวเนาะเคาน์เตอร์บาร์
เคาน์เตอร์บาร์
เราก่อขึ้นมาใหม่เลย
ใช่ค่ะ
ใช่
ของเดิมนี่ตรงนี้เป็นห้องน้ำ
ใช่
เอาออกปุ๊บปรับพื้นเรียบทำเคาน์เตอร์บาร์
ใช่ ใช่ครัวเราอันนี้ก็เป็นงานของเราเกือบทั้งหมดเลยเพราะว่าก็เรื่องของงานกระเบื้องอะไรเงี้ยค่ะส่วนเรื่องของงานเอ่อตู้เนี้ยก็จะเป็นลูกค้าจัดหามาแต่ว่าเราก็มีการบีบบีบคร่าวๆก็จะเป็นทางทีมเข้ามาอีกทีนึง
ตู้ เราทำครัวสะดวกเลย
ใช่ค่ะ
โคมไฟสวยมากนี่ลูกค้าจัดเองหมด ตู้เตอร์ลูกค้าจัดเองหมด
ใช่ ใช่ค่ะอันนี้ลูกค้าก็จะเอาเข้ามาทั้งหมดเลยค่ะแต่ว่าพวกงานจัดวางอะไรเงี้ยก็จะมีคุยกับทางเราว่าตำแหน่งไหนเอ่อเหมาะสมอะไรเงี้ยค่ะอิงก็แนะนำเป็นจุดนี้แล้วก็มีห้องครัวอยู่ดังด้านขวาก็สะดวกสบายแล้วก็
สวยงาม
เดินไปถึงข้างหลังเลยเป็นห้องน้ำแล้วก็ห้องซักล้างของเรา
สุพรรณเขาซื้อเข้ามา เราติดตั้งให้
ก็จะเป็นเรื่องปกติที่ที่เราจะถามลูกค้าแหละว่าขนาดเท่าไหร่อะไรเงี้ยเราก็จะเผื่อท่อเผื่อระยะท่อระยะท่อน้ำดีท่อน้ำทิ้งสายไฟอะไรเงี้ยไว้ให้ลูกค้า แล้วก็เราก็เป็นคนติดตั้งให้
เรื่องระบบน้ำเสียเนี่ยพวกถังบำบัดอะไรพวกนี้นี่เป็นยังไง
ลงทำบำบัดใหม่หมดเลยครับ
ของเดิมเป็นยังไง
ของเดิมเป็นส้วมซึม
คือปล่อยทิ้งพื้นเลย
ใช่
อ๋อเพราะว่ามันอาคารนี้มันก็ยี่สิบกว่าปีแล้วถูกป่ะ
ของเดิมเป็นระบบส้วมซึม มีอายุแล้ว
ปีแล้วเราก็จัดถังใหม่ลงไป
ใช่ครับไปชมข้างบนกันครับ
ไม้เดิมเราขัดให้
ไม้เดิมขัดสีครับ
ขัดให้ทำสีให้ตัวท็อปพวกนี้ของเดิมหมด
ของเดิมหมดครับ
โอเคคือของเก่าเขายังดีอยู่แล้ว
ใช่
เราก็มาขัดสีให้พวกสีตรงผนังนี่เราทาใหม่ไหม
ทาใหม่หมด
ทาใหม่หมดเลย skim ด้วย
สกิมหมดครับ
สวยงามมากครับเยี่ยม
อันนี้ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นของโซนชั้นสอง
ก็จะมีโซนออกกำลังกายด้วยเนาะ
ใช่ อันนี้ก็เป็น
ของเดิมเป็นยังไงนะตรงนี้ก็เป็นเป็นผนังอันนี้อยู่แล้วนี่อันนี้เราไม่ได้แก้อะไรนะ
ก่อ
อ่ะต่อ
ใหม่
อันนี้ก่อใหม่เดิมไม่มี
ต่อใหม่ค่ะใช่
ก็ถ้าถ้าของเดิมตรงนี้จะเป็นระเบียงสองชั้นก็คือจะมีระเบียงเล็กตรงนี้แล้วก็ระเบียงใหญ่
อ่ะ อันนี้จะเป็นโซน เดี๋ยวจะมีเครื่องเครื่องออกกำลังกายมาตั้งวาง
อ๋อ
ใช่ ซึ่งตอนนี้ค่ะ ของเดิมเนี่ย ตรงนี้จะเป็นห้องนอน และตรงนี้เราทำเพิ่มขึ้นไป
เปลี่ยนแล้ว
ใช่ เพื่อเพิ่มพื้นที่ภายในบ้านเข้าไป
บ้านบ้านนี้เขาอยู่กันกี่คนนะ
อยู่กันสี่คน
สี่คน
สี่คนก็พ่อแม่แล้วก็ลูกสอง
ใช่ค่ะ ห้องลูกๆก็จะอยู่โซนด้านบน
งั้นเขาก็เลยแบบว่าต้องมีห้องที่แบบว่ามานั่งรวมกัน
ใช่ เดี๋ยวเราลองไปดูระเบียงข้างนอกดูค่ะ
เอาไปดูของเดิมเนี่ยพื้นแตกหมดเลย
กระเบื้องร่อนหมดแล้ว
ร่อนหมดเลย
น้ำรั่ว
น้ำรั่ว
อ่า เรามีขยับอะไรตรงนี้หน่อยไหม
ใช่ค่ะ อันนี้ก็ขยับออกมา
ดึงระเบียงออกมา
ดึงระเบียงออกมา
ใช่ดึงระเบียงออกมา เพื่อเพิ่มพื้นที่ด้านใน ก็ทำให้โซนด้านนอกเนี่ยเป็นเรื่องของดีไซน์ข้างบนด้วยอ่ะรูปแบบสไตล์ออกยุโรปยุโรปนิดๆ
ไอ้ระแนงนี้คือมาจากไหนทำเอง
เราทำเอง
เราทำเอง
ระแนงอลูมิเนียม
ขอดูห้องน้ำหน่อย ห้องน้ำนี่ทำอะไรกับห้องน้ำบ้างใส่อ่างใหม่ซื้ออ่างมาเราติดให้
ใช่
ฝ้า
ใหม่หมดเลยครับทั้งหลังเลย
อันนี้คือยกขึ้นถูกป่ะของเดิมเหมือนเหมือนมันเตี้ยๆเท่าระดับคานเราก็ยกยกยกส่วนนั้นขึ้นแต่คานที่เราทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่ ใช่ ไม่ได้มันเป็นโครงสร้าง
อันนี้ห้องนอนห้องนอนห้องนอนของเจ้าของบ้านนี่
ใช่ทำหลุมไฟ
ทำอะไรกับมัน
เพราะว่าเออติดตัวติดตั้งแอร์
ฝ้าใหม่หมดเลยทั้งหลังเลยทุกห้องเลย
แล้วก็แล้วก็ทำเป็นฝ้าหลุมตรงกรอบ
จะมีฝ้าหลุมแล้วก็มีซ่อนไฟ
นี่ก็คืออยู่ในดีไซน์ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
จริงๆมีมีแก้ไขหน้างานเบื้องต้นด้วยเพราะว่าในการติดตั้งแอร์เนี่ยมันก็ทำให้ระดับมันไม่ได้แล้วก็
อ๋อไม่ได้
จริงๆเรามีอยู่แล้ว แต่ว่าเราแค่ทำเพิ่มช่อง
เพราะว่าหน้าต่างบานนี้เป็นหน้าต่างบานเดิมไม่ได้เปลี่ยน
หลักก็คือจะเป็นของเรื่องทาสีทำฝ้าเอ่อทำทำไฟนิดหน่อย แล้วก็เป็นห้องน้ำค่ะเราไปดูห้องน้ำกัน
สวยสวยดิแล้วตรงนี้คือคือเขาเขาคิดมาเลยเหรอว่าแบบอยากให้เป็นชั้นวาง
ของเดิมมันเป็นช่องช่องฉาบ
อันนี้เป็นช่องชาร์ป
มันเป็นท่อท่อ
เข้ามาเข้ามา
ช่องท่อ
อันนี้เป็นช่องชาร์ปเราไม่ได้ใช้แล้ว
ยังมีอยู่แต่มันใช้นิดเดียว
อันนี้เดียวโอเค
ซึ่งช่องทับอันนี้มันมันกว้างเรากำลังดีไซน์ให้มันเป็นช่องวางของไปในตัว
นี่คือตอนที่เราออกแบบเลย
ใช่
คิดให้เขาเลย
ประมาณนี้ค่ะ
เยี่ยมเลย
อันนี้ก็จะเป็นส่วนของชั้นสามโซนด้านหน้าก็จะมีทั้งหมดสามห้องเนาะ
ใช่ค่ะก็จะมีห้องพระห้องน้ำ
อันนี้จะเป็นห้องพระ ห้องนอน ห้องน้ำ
ห้องน้ำแล้วก็ห้องนอนใช่ค่ะอันนี้เดี๋ยวไปดูห้องพระก่อน
เราไปดู
ก็จะแบ่งโซนด้วยกำแพงตัวนี้ค่ะ ก็จะเป็นโซน อันนี้จะเป็นโซนไว้ของ ก็มีโซนห้องพัก ห้องพักนี่ก็จะเห็นว่าเปิดโล่งเลย หน้าต่างเป็นไงคะพี่ป๊อก
โล่ง
ปลอดโปร่งเลย
ปลอดโปร่ง
ใช่ค่ะ
เดินไม่ใช่อย่างนี้เลย
ของเดิมไม่ใช่แบบนี้ ก็จะทึบ
เดิมตรงนี้เป็นระเบียงเป็นระเบียงแบบเล็กๆเหมือนปลูกต้นไม้คนออกไม่ได้ด้วยนะ
เราทุบออก
ๆใช่ทุบออก แล้วก็ดีไซน์ตัวกรอบด้านหน้าใหม่ หน้าต่างก็ดีไซน์ใหม่เลย
นี่เราเราจัดไป
ใช่ค่ะ
สวยงามครับ
มาต่อกันที่ห้องนอนลูกสาวค่ะ ว้าว ภายในอันนี้ลูกสาวเขาก็ request มาว่าขออยากได้เป็นห้องโล่งๆ
ดูเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนาะ
แล้วเดี๋ยว ใช่ค่ะ อันนี้เขาจัดเฟอร์นิเจอร์เอง
มูจิมูจิ
อ่ามูจิ
มูจิ มูจิ
สวยงามสีขาวน้ำตาล
ใช่
ไม้อย่างนี้เนาะ
ใช่ค่ะ ก็จะมีเพิ่มแค่เรื่องของเอ่อฝ้าใช่ค่ะ โซนที่เราเห็นที่เป็นฝ้าหลุมนั้นก็คือทำเพิ่ม
ขยายออกไป
เพราะว่าทางลูกค้าไม่ได้อยากมีระเบียงแล้ว เราก็เลยเสนอว่าให้เป็นห้องเลยดีกว่า ก็คือต่อเติมออกไปข้างนอก เพราะมันอยู่ในแนวพื้นที่ของเราอยู่แล้ว
ห้องน้ำก็มูจิมูจิสวยอ่ะเขาเลือกเฟอร์นิเจอร์ได้ดีนะกระเบื้องพื้นเป็นลายไม้ สวยมาก
ใช่
ดูเป็นไอเดียได้นะครับ
ลูกค้าลูกค้าค่อนข้างเก่งเลย
เป็นแบบนี้
มูจิเลย
สวยนะ
อันนี้อันนี้เห็น
ห้องนอน
เปลี่ยนโทน
โทนสีแล้วเป็น เป็นโทนของยังไงดีคะ
ผู้ชายแน่นอน
ผู้ชายแน่นอนใช่ไหม
ลูกชายแน่นอน
ใช่ค่ะอันใช่ค่ะ
แมนแมน
อันนี้ก็จะเป็นห้องของลูกชายค่ะ ตอนแรกจะเป็นห้องโทนสีขาวเหมือนกันหมดเลย แต่ลูกชายเขามีแนะนำว่า เอยอยากได้เป็นห้องโทนสีเทาอ่ะ
มีไอเดียมีไอเดียอยากได้แบบ
ไอเอาจะเอาเทาไหนดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ห้อง
ไอเดียเขาก็เราก็เลยแนะนำไปว่าโทนนี้กำลังดีไม่มืดไปแล้วก็ไม่ดูอึดอัดเกินไปด้วยค่ะ
แล้วก็พื้นเดิมพื้นเดิม
แล้วก็ใช่ค่ะพื้นเดิมทั้งหมด
เหมือนเดิมฝ้าเราทำให้ทำฝ้าหลุมเหมือนเดิม
ใช่ ห้องลูกชายก็จะแบ่งเป็นโซนเลย ก็เขาต้องการให้มีกั้นห้องแต่งตัวไปเลย
Walk-in closet
ใช่ walk in closet ไปเลย
สวยจังนี่ตู้เขาสั่งมาเอง
ใช่ค่ะ ตู้เขางานบิวสั่งสั่งมา
ตู้ตู้สั่งใหม่มาเลย
ใช่ค่ะ ก็บิวติดไปเลย
เดิมเป็นระเบียง
ใช่ ตรงนี้จริงๆของเดิมเป็นระเบียงค่ะ แล้วก็ต่อเติมออกไป เพื่อให้มีพื้นที่ในห้องมากขึ้น ตรงนี้น่าจะ
ก็คือก่อก่ออิฐมวลเบา
ใช่ค่ะ ตรงนี้ก็คือเผื่อพื้นที่ไว้น่าจะมีตู้มาวางไว้เดี๋ยวอนาคต แล้วก็ทำหน้าต่างตรงนี้ใหม่
โอเค
อ่ะ ต่อไปห้องน้ำเลยค่ะ
ก็จะเป็นห้องน้ำโซนแบบโทนเข้มๆหน่อย
เบื้องก็สวยครับเลือกเลือกสีสวย
ดาดฟ้าก็จะเป็นส่วนของการทำกันซึมแล้วก็รื้อกระเบื้องเดิมของเดิมจะมีกระเบื้องที่มันร่อนๆแล้ว โซนนี้จะเป็นกระเบื้องหมดเลยแล้วก็มันร่อนหมดแล้วก็เลยรื้อแล้วก็ปรับเทปรับพื้นใหม่แล้วก็ทำกันซึม
อ๋อ รื้อออกหมด หลังคานี่มีอยู่แล้ว
หลังคามีอยู่แล้วครับเราทาสีให้เข้าใหม่
อ๋อทาสีให้ใหม่
แล้วก็เดินระบบน้ำอันเนี้ยอันเนี้ยทางใหม่
ถังใบใหม่
เดินระบบน้ำใหม่
โอเคอันนี้พันลิตร พันลิตรนี้ต้องอยู่กี่คน
สี่คนเพราะปริมาณการใช้น้ำต่อคนต่อวันก็จะประมาณสองร้อยห้าสิบลิตร
นี่คนหนึ่งสองร้อยห้าสิบสี่คนก็พันหนึ่งไงสวยงามเขาคำนวณกันแบบนี้เลย
จริงๆควรจะเยอะกว่านี้
คนสำรองหน่อย
ใช่ก็จริงๆก็เป็นกฎหมายเนาะห้ามปั๊มห้ามปั๊มน้ำตรงต้องมีถังเก็บน้ำก่อน
อ๋อใช่เดี๋ยวนี้คือบ้านทุกหลังต้องมีถังน้ำถังเก็บน้ำตรง
เป็นเรื่องของกฎหมายแหละ
facade ตรงนี้ทำยังไงเนี่ยเหล็กเหรออลู
เหมือนกันเลยครับน้องอิงเลยครับออกแบบมา สลับเหมือนกันเลย
<laughs> แล้วมันคืออ๋อมันคือเหล็กเลย
เหมือนเหมือนกันเลยก็คืออลูมิเนียมเหมือนที่เหมือนระเบียงชั้นสองเลยก็เปิดได้
อ๋ออลูมิเนียม เฟี้ยว
เพราะมันจะมีคอยล์ร้อน
ใช่
เนี่ย
เฟี้ยวอันนี้นี่เราตั้งโครงเองหมดเลยนี่หว่า
ทำเองหมดเลยใช่
ใช่ไหม เดี๋ยวคุณดูจากด้านหน้านะสวยงามเลยฝาสารด้านหน้า มีมีเล่นมีไฟด้วย
มีไฟส่องกันเอง
มีไฟส่อง ตอนกลางคืนสวยเลย
ใช่
ว้าว ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่บ้านหลังเดิมงานรีโนเวทนะครับเรามานั่งคุยกันเลยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเล่ารายละเอียด ที่เกี่ยวกับโครงการเนี้ยว่าตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยทำงานยังไงใช่ไหมใช้เวลานานแค่ไหนงบประมาณเป็นยังไงนะครับแล้วก็ปัญหาต่างๆที่เจอนะครับจะเห็นนะว่าบ้านออกมาสวยงามมากเปลี่ยนจากแบบว่า
หน้ามือ
หน้ามือเป็นหลังมือใช่ไหมแทบจำไม่ได้เลย ครับสวยงามมาก
ผมมาจำไม่ได้คนหนึ่งแล้ว พูดกันผมงงอยู่เลย
งั้น งั้นเราเริ่มต้นจากจุดเริ่มต้นเลยก็คือลูกค้าเนี่ยก็เข้าเข้ามาหาเราแล้วก็
ครับ
จะแจ้งความประสงค์โดยตรงเลยว่า
ครับ
จะรีโนเวทบ้านหลังนี้ โจทย์ตอนแรกก็คือมีคนอาศัยอยู่แล้ว
ใช่
เป็นเป็นได้ได้ขั้นตอนแรกต้องวางมัดจำก่อน เราวางมัดจำกี่บาท
สามหมื่นบาทครับ
เขาจะได้อะไรบ้างจากค่ามัดจำ
ได้แปลน ทุกชั้น
อืม
ครับแล้วก็รูป สาม ดี ประกอบภายนอกครับ
โอเคก็คือหลังนี้เนี่ยเป็นเป็นบ้านเก่าแล้วเราก็ต้องเขียนแปลนพื้นขึ้นมาใหม่
ใช่ ครับ
แล้วก็ดู layout ใหม่ว่าคุณอยากจะให้ห้องเป็นแบบไหนอยู่ตรงไหนถูกป่ะ
ใช่ครับ
ตอนนี้คือจบงานมัดจำตอนนั้นเราใช้เวลาเขียนแบบไปประมาณกี่เดือน
ครับ
เกือบเดือน เกือบเดือนนะ
จะรู้สึกเหมือนตอนนั้นจะไม่นานนะเพราะว่า
โอเค
layout ค่อนข้างเคลียร์แล้วก็ห้องต่างๆค่อนข้าง
เคลียร์
fix ไว้อยู่แล้ว
ใช่แต่ว่าส่วนใหญ่ที่จะปรับเยอะๆเลยก็คือจะเป็นโซนชั้นหนึ่งทั้งหมด
ในแง่ของทางเทคนิคนี่เป็นห่วงอะไรไหมกับชั้นหนึ่งตอนที่ทำ
มันก็น่าเป็นห่วงเพราะว่าพื้นต่างระดับค่อนข้างเยอะ
เราก็ไม่รู้ว่าจะไปกระทบ
ใช่แล้วมันมันอยู่ด้านใต้เราเราไม่สามารถรู้เลยจนกว่ารื้อแล้วถึงเราจะเห็น
โครงสร้างอะไรบ้าง ซึ่งตรงนี้เราคอมเมนต์ไว้กับลูกค้าอยู่แล้วว่าถ้าเกิดเกิดกรณีที่ไม่คาดฝัน
ใช่
ครับ
อาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่ม
ใช่ครับ
ซึ่งเราจะชี้แจงรายละเอียดอีกทีหนึ่งถูกป่ะ
ใช่ครับ
ก่อนเริ่มทำเราก็จะแจ้งว่านี่เป็นส่วนของเราแต่ถ้ามันเกินจากนี้ก็จะเป็นงานเพิ่มอะไรเงี้ย
แค่พอจบจากงานออกแบบครั้งแรกก็คือได้แปลนกับได้ภาพสามสาม
ใช่
ดี ออกมาเรียบร้อยแล้วเห็นตัวอย่างว่าเฮ้ยเขาโอเคพอใจแล้วเราก็เริ่มเซ็นสัญญาตรงนั้นก็เริ่มมีค่าใช้จ่ายแล้ว
ใช่
ใช่
เรา เราประเมินค่าใช้จ่ายออกมาเสร็จตอนไหนตอนที่เซ็นสัญญาแล้วหรือว่าก่อนที่เซ็น
เอ่อก่อนเซ็นสัญญาครับ
ก่อนเซ็นสัญญาเราประเมิน
เราจะประเมินแล้วก็ร่างเงื่อนไขทั้งหมดในการทำงานออกมาก่อนว่า part ไหนที่เรารับผิดชอบบ้าง part ไหนที่ลูกค้าสนใจหรือว่าตั้งใจจะจัดหาเข้ามาเอง
อืม
เราจะลงรายละเอียดทั้งหมดจริงๆถ้าสำหรับงานรีโนเวทก็คือได้ค่อนข้างเกือบครบแล้วครับ
ว้าว
แต่ว่าอย่างที่บอกคือมันก็จะมีเงื่อนไขทิ้งท้ายเสมอเพราะว่างานรีโนเวทบางอย่างเราเรียกว่าบางอย่างไม่ได้หลายอย่างที่เรามองไม่เห็นครับเราก็จะ
อืม
mark ไว้ชัดเจนว่าส่วนเนี้ยเรามี mark ไว้เป็นงานเพิ่มอะไรเงี้ยครับ
ซึ่งงบประมาณก้อนแรกออกมา paper ใบแรกมูลค่าของการรีโนเวทหลังนี้เท่าไหร่
อยู่ที่ประมาณสองล้านสี่ถึงสองล้านห้าครับ
สองล้านสี่กว่าๆประมาณนี้เซ็นสัญญาแล้วก็ชำระงวดแรก
ใช่ครับ ใช่ครับงวดแรกของงานรีโนเวทเนี่ยจะพิจารณาจากเนื้องานครับเราจะร่างแผนงานก่อนแล้วแบ่ง
โอเค
part
อ๋อ
ถ้า part แรกเรา ลูกค้าอยากให้เราเริ่มงานเร็วทำงานให้มันกระโดดกระโดดหน่อยอาจจะเก็บเยอะหน่อยแต่ถ้าเกิดว่าโดยปกติที่เราเลือกเนี่ยจะพยายามเก็บไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ในระหว่างทำ ก็มีงานเพิ่มงานลด
แน่นอนครับ
มีตลอดนะซึ่งตรงนี้เราไม่ติดอาจจะเกิดจากที่เราไม่ไม่ได้คาดฝันด้วยกับ
ครับ ใช่
ไอเดียใหม่ๆที่ลูกค้าแบบว่าพอมาเห็นหลังจากที่ทำไปสักพักแล้วอยากจะเพิ่มลดถูกไหม
ใช่
ครับ
ก็อย่างรูปแบบภายนอกค่ะก็ก็จะมีปรับบ้างเล็กน้อยใช่ด้านนอกก็จะมีงานบัวอยากปรับเพิ่มอยากใส่เพิ่มหรือว่าด้านบนอยากจะใส่ระแนงอะไรเงี้ยก็ค่อยๆ
ด้านนอก
add เข้ามาก็
คิดตังค์
ครับก็เป็นงานเพิ่ม
ซึ่งเราจะคิดตังค์ให้เห็นก่อนเลยว่าอาจะเพิ่มงี้นะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่
เราจะเคาะเงินให้ก่อนทำไม่ทำถูกไหมถ้าเกิดว่าโอเคก็เก็บเงินเลยถูกป่ะถ้าเกิดว่าเป็นงานเพิ่มลดเพิ่มลดถูกไหม
ครับ ใช่ครับถ้าเป็นงานเพิ่มรถจะเคลียร์เรื่องค่าใช้จ่ายก่อนครับทำนองเดียวกันถ้าเกิดงานลดเราก็คืนให้ครับให้เลย
อย่างอย่างหลังนี้ไล่มาที่ว่ามีเพิ่มอะไรบ้างลดอะไรบ้าง
ก็จะมีงานเอ่องานระแนงภายนอกค่ะ
ระแนงด้านนอก
ใช่ที่จะเห็นอยู่ที่ชั้นสองแล้วก็ชั้นดาดฟ้า
ระแนง
ตอนแรกไม่มี
ใช่
ขอเพิ่ม
ประตูเล็กเนาะประตูเล็กทางเข้าบ้าน
เอ่อทางจะเห็นทางเข้าบ้านประตูเล็กนะคะ
บันไดหน้าบ้าน
บันไดหน้าบ้านอันนี้ก็จะเป็นงานเพิ่ม
ตอนแรกไม่มี
ตอนแรกเป็นกระถางต้นไม้
ใช่
ในบ้านมีอะไรเพิ่มเติม
ในบ้านหลักๆจะเป็นเรื่องของผนังประตูบางบานที่ติดตั้งไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันอาจเกินไปมีรื้อออกติดใหม่ติดบานใหม่เข้าไปมีบ้างครับถ้าภายนอกห้องธรรมดาส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเยอะจะไปเจอในห้องน้ำมากกว่าเรื่องของการจัดสุขภัณฑ์อะไรเงี้ย
อืม
ฝ้ามีปรับนิดนึงเรื่องของฝ้าหลุมเพราะว่าเนื่องจากการจัด
อืม
partition ผนังใหม่เนาะฝ้าหลุมที่เราออกแบบไว้ว่าต้องกว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ก็ต้องปรับตาม
อืม ซึ่งเราก็คิดตามสมเหตุสมผลเลย
ใช่
ใช่ใช่
ใช่
ก็ก็ถึงพูดว่าคิดเพิ่มเนี่ยแต่ถึงเวลาจริงๆบางงาน
ก็
ก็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 ไม่ได้ไม่ไม่ได้คิดเพิ่มก็ปล่อยไปบ้าง
มีงานไม่คิดตังค์ไหม
เอาจริงผมว่ามีค่อนข้างเยอะแต่ว่ามันมันมันไม่ได้กระทบกับกับงานหลักๆนะแค่หมายถึงว่าส่วนนี้มันหลุดแล้วมันเป็นค่าใช้จ่ายเงี้ยบางทีเราต้อง
อ่ะก็คือ
support เลยเพื่อให้งานมันเดินไปแล้วอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
พูดตรงๆเราเราไม่อยากแจ้งทุกอย่างเราไม่อยากแจ้งลูกค้าเป็นงานเพิ่มหรอกมันก็ดูจุกจิกจริงๆแหละครับแต่ถ้าอันไหนที่มันแบบมันเป็นรูปธรรมเป็นแบบเห็นๆอะไรเงี้ยอาจจะต้องแจ้งนิดนึง
อืมอืม อืมอย่างก่อผนังเพิ่มนี่แน่นอน
อ่าใช่
ขอทำประตูโค้งอันนี้แน่นอนเพราะว่าเราก็ต้องฉาบใหม่ก่อใหม่
ใช่ช่างมี
อย่าง
โดยรวมๆแล้วงานเพิ่มลดของโครงการเนี่ยมูลค่าประมาณเท่าไหร่ที่เราเพิ่มลดไป
ที่เห็นเห็นอยู่ตอนนี้จะอยู่ประมาณราวๆสองแสน
สองแสนเท่ากับว่าโปรเจกต์เดิมเนี่ยเบียดอยู่ที่สองล้านสี่อันนี้ก็คือเพิ่มลดอีกประมาณสองแสน
ครับ
ระยะเวลาทำตอนแรกเราวางแผนไว้ทำกี่เดือน
หกไหมน่าจะหก
หกเดือน
หกเดือน
เดือน
ใช่
ตอนนี้กดไปแล้วละ
น่าจะเกินแล้ว
กลายถึงสิบแล้ว
สิบแล้วสิบแล้ว
น่าจะสิบแล้ว
สิบแล้วมั้ง
มันมีมีอุปสรรคตรงไหนไหมที่ช้า
คือเรื่องของการเพิ่มรถจะต้องแก้รอช่างชุดนั้นเข้ามาวัดพื้นที่อะไรเงี้ย
โอเค เพราะผมเห็นตอนที่แก้โครงสร้างเร็วมากละเอียด
รายละเอียดมันเยอะ
ใช่
อืม
อย่างเช่นเคาน์เตอร์ครัวอย่างเงี้ยเราทำไปเกือบเสร็จแล้ววางท่อเสร็จแล้วไฟเสร็จแล้ว
อืม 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 อืม
มาถึงเคาน์เตอร์ครัวบอกว่าติดไม่ได้ระยะไม่ถูกอะไรเงี้ย
ก็คือเป็นทีมเคาน์เตอร์ครัวที่ลูกลูกค้าเอาเข้ามาปรากฏว่าระยะไม่ได้
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ก็ต้องมาแก้กันอะไรเงี้ยมีนิดนึงติดนั่นหน่อย
เพราะว่ามันก็ไม่ได้มีช่างของเราชุดเดียวถูกไหมมันมีช่างช่างเฟอร์
ใช่ ใช่
เข้ามาด้วยบางทีเราก็ต้องมีรอ
อย่างอย่างบางงานเนี่ยเราถ้าปกติรับงานทั่วไปเนี่ยเขาก็จะเก็บสีเก็บอะไรแล้วก็ออกนะเฟอร์ยังไม่ให้เข้าแต่ของเราจะเป็นแบบอาจจะใจดีรอ
อืม
รอ
ก็คืออ่ะเข้ามาก่อนเดี๋ยวมันเลิกแน่นอนแต่เราอยากให้มันสวยไงเพราะว่าเข้ามาคนเดี๋ยวเขาจับเขาเลยเขาจะได้มาเก็บให้ก่อนอะไรเงี้ย
อารมณ์อร่วย อ่า
แล้วเดี๋ยวเราเก็บให้ทีนึง
ใช่แต่ว่ามันก็จะเป็นเรื่องของเวลามันก็จะ
เข้าใจ
delay ไปเนื่องจากเรารอทีมหลายทีมอะไรเงี้ย
อ่ะงั้นก็ก็ประมาณนี้ก็คือสำหรับใครที่สนใจกำลังมองหางานรีโนเวทอยู่จะรีโนเวทบ้านแล้วก็ scope งานแบบเนี้ยเปลี่ยนทั้งหลังอะไรเงี้ยใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับ พวกเรานะครับวีลาวัฒนา ใครที่สนใจงานรีโนเวทตกแต่งภายในนะครับ ติดต่อทาง Facebook นะครับ ทางเว็บไซต์แล้วก็ทาง ไลน์ Official ก็มีนะครับ แอทไซน์ วีลาวัฒนาสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ วีลาวัฒนาได้เวลาเติมชีวิตชีวาให้กับบ้านของคุณ สวัสดีครับ